อยากได้ลูกฟูกสีอ่อน ราคาเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
ตัวนี้ราคาเต็มสามพันห้า
สามพันห้าร้อยอุ๊ยแม่ขา
ขอดูเลยอุ้ยลายสวยอ่ะ
ขออนุญาตดูเลยนะ
สวยมากเลยอ่ะ
<coughs> อันนี้เอามาทำโปรให้กันนะหน้าไลฟ์นะลูกค้านี่ กางเกงลูกฟูกแบบนี้ ลูกค้าจ๋ากางเกงลูกฟูกแบบนี้เลยเอวยางยืดเด้อ
นี่ดูทรงตัวนี้
เอวสม็อกอุ้ยสวยมาก
ทรงโคตรสวยเลย
อันเนี้ยเป็นรุ่นสีอ่อนทั้งหมดเลยนะคะใครที่เคยเปิดแล้วแบบชอบงานสีอ่อนมันเหมือนงานได้คัดหัวนะแม่
เนี่ยมีลายด้วยนะบางตัวเป็นลายลายที่ตัวเขา
เออ texture ผ้าสวยลูกค้าเอวแบบนี้ขายวัยรุ่นตัวละแปดสิบตัวละร้อย
เนี่ย earth tone มากแม่
สีมันเป็นสีสไตล์มินิมอลเลยผ้าหนาค่าหนาบางค่ะพี่สาวตัวนี้ค่าหนาบางแต่ถ้าถามน้องพลอยอาจจะออกไปทางผ้า ผ้าหนา ไม่ได้หนาแบบอย่างนี้นะมันจะเป็นเนี่ย feel ผ้าสำลีน่ะลูกค้าแบบประมาณนี้มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่เนื้อลูกฟูกจีนนะคะลูกฟูกแพนด้าจะออกประมาณนี้เลยลูกค้านะคะเดี๋ยวกดกล้องลงนิดนึงอ่ะแม่ แต่รุ่นเนี้ยคือสีอ่อนล้วนเลยหนูมีอยู่สองก้อน
เนี่ยทรงสวยมากเลย
สีอ่อนลูกเนี้ย มันเป็นสีครีมล้วนเลยลูกค้า
ป้าพลอยค่ะ
นะคะอุ้ยแต่ว่าใหม่มาก
ทรงสวยมากและงานใหม่มาก
เราขายอยู่
ที่ขาม้าสามห้า
สามห้าหนูขายอยู่ลูกละสามพันห้าพี่ผ้าใหม่ๆเยอะมากนะคะตัวนี้ไม่มีตำหนิสีตกสีอะไรให้เลยเพราะว่าแก้ปัญหาสีตกด้วยการให้โรงงานแยกสีเลยลูกค้าอันนี้หนูแยกสีเลยค่ะพี่ แยกสีเลยอันนี้จะเป็นอ่อนล้วนนะแม่เดี๋ยวใครต้องการสีเข้มๆสีดำเดี๋ยวมี อันนี้ขายอยู่ สามพันห้าร้อย นะมีอยู่สองก้อนเดี๋ยวปล่อยรหัสลูก
ราคาเท่าไหร่
ลูกรีวิว เอาไปราคา สามพันสองร้อย
สวยมากทรงสวยมาก
จริงๆเหมือนได้รีวิวส่งฟรีเลยนะลูกค้าหนูไม่รวมค่าจัดส่งให้นะลูกใหม่ให้ราคา สามพันสามร้อย ปล่อยให้จริงๆไม่ต้องลดก็ได้นะแม่หนูขายราคาปกติได้เลยโคตรจะจึ้ง
เอาไปเลย
เจ็ดสิบแปดสิบ ตัวนะประมาณนี้แต่ว่าหนูให้ราคานะเอามาทำโปรให้ให้กับเพื่อนๆหน้าไลฟ์เลย ลูกรีวิว สามพันสองร้อย ลูกใหม่ สามพันสามร้อย ขอราคาตามนี้เลยนะลูกค้าจ๋าลงให้จากปกติ สามสิบห้า ลูกรีวิวรหัส ซี เอฟ บี หนึ่งศูนย์ จ้ะแม่ B Banana หนึ่งศูนย์ นะคะ
กี่ลูกนะพลอย
ลูกใหม่หนึ่งรีวิวหนึ่ง
โอเค
เหลือแค่นี้เลยใครจะเอาลูกใหม่ รหัสอะไรนะ
บีหนึ่งสอง
บี หนึ่งสอง เอาก้อนใหม่ไปเปิดเองก็ประมาณนี้อาจจะมีโอกาสเจอสี ชมพู สีโทนอ่อน สีพาสเทลด้วยนะลูกค้าอาจจะมีเจอโทนอ่อนๆนะคะ ที่สีมันจะไม่ตกอ่ะ
นี่
สีโทนสว่าง
สีแบบนี้เลย
เออ น้ำตาลเบจครีมสวยมาก
ใช่
แม่
ส่ง
ตอนนี้รีวิวลูกใหม่ โซเอาคู่ยัง โซเอาทั้งคู่เลยจ้าแม่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
เก็บเลยนะ
เลย
ไปไว โซเอาเร็วมาก ไปต่องานสีดำล้วนนะคะ เดี๋ยวไปต่องานสีเข้ม จะบอกว่าสีดำล้วนก็ไม่เชิง แม่ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นสีดำนะ